คาดการณ์กันว่าการประชุมคสช.เพื่อติดตามความคืบหน้าการดำเนินนโยบายของคสช.ครั้งที่ 2 ในวันนี้ที่ประชุมจะมีการพิจารณาถึงความคืบหน้าในการสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ในหลายประเด็นโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโครงการขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เงินลงทุนเกินกว่า 1,000 ล้านบาทจากเงินงบประมาณปี 2557 ก่อนหน้านี้หัวหน้าคสช.ได้สั่งการให้คณะกรรมการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐหรือคตร.เข้าตรวจสอบ 8 โครงการขนาดใหญ่ซึ่งหากพบว่าโครงการใดผิดปกติให้หน่วยงานส่งเรื่องให้กับปปช.และสตง.ตรวจสอบหรือหากพบว่าโครงการใดลงทุนเกินจริงก็ให้ปรับลดรวมถึงให้ประเมินความคุ้มค่าและจัดหาโครงการอื่นทดแทน สำหรับโครงการเร่งด่วน 8 โครงการที่จะมีการตรวจสอบก็คือโครงการของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้แก่โครงการจัดหาโบกี้รถรุ่นใหม่เพื่อให้บริการเชิงพาณิชย์ 115 ตู้งบประมาณ 4,981 ล้านบาทโครงการจัดหารถจักร 126 คันวงเงิน 17,700 ล้านบาท โครงการของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนได้แก่โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟส 2 งบประมาณ 62,500 ล้านบาทและโครงการจ้างให้บริการระบบตรวจสอบและคัดกรองผู้โดยสารล่วงหน้ามูลค่า 8,300 ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบโครงการจัดการเรียนการสอนโดยใช้แท็บเล็ตของกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวง ICT ซึ่งล่าสุดได้สั่งให้ยุติโครงการจัดซื้อทั้งหมดแล้วโดยหลังจากนี้จะมีการพิจารณาโครงการอื่นขึ้นมาทดแทนการใช้งบประมาณที่เหลือในส่วนนี้ ส่วนโครงการด้านโทรคมนาคมและการสื่อสารสั่งให้ตรวจสอบโครงการสร้างโครงข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ยุคที่ 3 ของ TOT และโครงการสนับสนุนประชาชนในการเปลี่ยนผ่านไปสู่การรับชมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลของกสทช.ซึ่งคาดว่าวันนี้จะมีการเสนอให้ที่ประชุมคสช.พิจารณาโครงการประมูลคลื่นความถี่ 1,800 และ 900 เมกะเฮิรตซ์รวมถึงโครงการแจกคูปองทีวีดิจิตอล 25 ล้านครัวเรือน ส่วนโครงการที่ 8 ที่สั่งให้มีการตรวจสอบก็คือโครงการด้านพลังงานได้แก่โครงการกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานของสำนักนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.ซึ่งปัจจุบันต้องใช้งบประมาณถึงปีละ 4,000 ล้านบาท